บินครับ เหมือนจะบินทิ่มเข้าไปในนี้นะครับ รกเหมือนกันนะครับ โหรกมากครับ ดูเอาเถอะนะครับ นี่ครับ อย่างนี้ไอ้เหลือมนะ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับหนุ่มบ้านโคกนะครับ วันนี้ก็ มาตามผึ้งเช่นเคยนะครับ สายแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะครับ ก็มาเห็นตัวผึ้งอยู่ บริเวณนี้แหละนะครับ บินหนีกล้อง นี่นะครับ ไม่รู้จะเจอไหมนะครับ วันนี้นะครับ ต้องดูแนวทางการบินครับพี่น้องครับ หวังว่าจะไม่อยู่ในสวนใครนะครับ ก็ไปเรื่อยๆนะครับวันนี้นะครับ และเช่นเคยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่องหนุ่มบ้านโคกนะครับ ฝากไว้ด้วยช่องเล็กๆนะครับ ไปครับพี่น้องครับ ตัวนี้กำลังจะไปนะครับ เสร็จแล้วครับ ดูครับจะบินไปทางไหนนะครับ ไม่รู้กล้องเห็นหรือเปล่านะครับ มันซูมไม่ได้นะครับ เช็ดนานมาก ขึ้นแล้วครับ ไปนี่ครับ ทิศทางนี้นะครับ บินไม่สูงหรอกนะครับ แต่ไม่รู้จะเจอไหมนะครับ เดี๋ยวดูตัวอื่นด้วยนะครับเผื่อมีทิศทางอื่นนะครับ เอาให้แน่ใจครับพี่น้องครับ สรุปว่าดูตัวตรงนั้นมีผึ้ง2เส้นทางนะครับ ผมตัดสินใจมาเส้นทางนี้ก่อนนะครับ เราดูอยู่ตรงนู้นนะครับมันบินมานี่เลยนะครับอีกเส้นหนึ่งมันไปนู่นนะครับ มาเจอตัวอยู่นี่ตัวหนึ่งนะครับ ไม่ทันได้นั่งเลยนะครับ มันบินไปนี่ครับ เหมือนจะข้าม ถนนเส้นนี้ไปนะครับผึ้งนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าจะอยู่ป่าฝั่งนู้นหรือเปล่านะครับ เพราะมันบินขึ้นไป ดูแถบนี้แล้วไม่มีนะครับดูมันจนถึงนี่เลยนะครับ ผึ้งมันขึ้นไปนี่แหละนะครับ ไม่รู้เข้าใจถูกหรือเปล่านะครับ มันพลางมากเลยนะครับมันบินเร็วมากยังไม่ได้ตั้งตัวเลยครับ เดี๋ยวตามไปนะครับ ตามเส้นทางมาพี่น้องครับ เดินข้ามป่าอ้อยมาไกลเหมือนกันนะครับ โอ้โชคดีครับมาเจอกินดอกสาบเสืออยู่นี่นะครับหลายตัวนะครับ แต่กินอยู่ข้างในนู่นนะครับ นู่นครับนู่นครับบินครับ เหมือนจะบินทิ่มเข้าไปในนี้นะครับ รกเหมือนกันนะครับ ไม่รู้ผมจะลุยเข้าไปได้ไหมนะครับ แต่คิดว่าผึ้งน่าจะอยู่ในนี้นะครับ นี่ครับ มันบินทิ่มเข้าไปนี้เลยนะครับ เดี๋ยวลองหาทางเข้าไปดูนะครับ ขอให้เจอนะครับวันนี้นะครับ เส้นทางแรกนะครับเส้นทางที่สองไม่รู้จะไปได้เปล่านะครับดูในแผนที่เหมือนจะเป็นสวนเขาด้วยนะครับเซ็งมากครับ ไปครับ ตอนนี้ครับกำลัง ลุยป่า ตามเข้าไป ดูผึ้งนะครับ ไม่รู้จะอยู่ในนั้นจริงหรือเปล่านะครับ โห รกมากครับ ดูเอาเถอะนะครับ นี่ครับ อย่างนี้ไอ้เหลือมนะ ถ้าไม่อยู่ในนั้นนี่ผม ร้องไห้เลยนะครับ บุกป่าสักครู่ครับพี่น้องครับ ไม่ได้เอาน้ำมาด้วย โอ้ มุดมาไกลครับ เหมือนว่าผึ้งจะเข้าออกมาจากทางนี้นะครับ ไม่รู้ว่าดูผิดหรือเปล่านะครับ ต้องมุนป่าไปอีกครับพี่น้องครับ เฮ้ย เหนื่อย ไปครับเอาให้เจอครับ ลุยเข้าไปครับพี่น้องครับ โอ้ เหนื่อย ตอนแรกคิดว่าจะอยู่ต้นนี้นะครับ ไม่มีครับ เหมือนจะเป็นสายไปตรงนี้นะครับ โอ้ อยู่ไหนเนี่ย บินสวนกันให้ว่อน เดี๋ยวดูตัวเข้าออกดีๆนะครับ ข้างหน้านี่เลยนะครับ ไม่รู้จะคันไหมครับนี่ โอ้โห ไม่รักก็มี ลุยครับลุย ถ้าไม่อยู่นะ หาทางมุดเข้ามาจนได้นะครับ โอ้ โอ้ให้ตายเถอะ พี่น้องครับ <laughs> พี่น้องว่ามันคุ้มค่าที่เรามุดมาไหมครับ นี่ครับผึ้งครับ โอ้ จุ๋มจิ๋ม <laughs> โห ลุยมาอย่างหนักหน่วง เจอแบบนี้อยากจะร้องไห้เลยนะครับ โอ้โห มีอะไรบ้างไหมเนี่ย เดี๋ยวลองเคลียร์ดูดีกว่านะครับมาขนาดนี้แล้วนะครับสักครู่ครับ มาขนาดนี้แล้วขอลองเคลียร์ดูหน่อยนะครับพี่น้องครับ ถือว่าเต็มนะครับเล็กๆนะครับ ขอไปย่างกินกับเด็กๆก็แล้วกันนะครับอย่าว่ากันนะครับโอ้ เหนื่อยมากครับ มุดมานะครับ รังแค่นี้เองนะครับ กำลังเต็มครับแต่มันเล็กไปนะครับถ้าเกิดมันใหญ่ก็จะคงจะสุดยอดนะครับ เดี๋ยวขอตัดสักครู่นะครับ เอาปะ ที่ก็ไม่ได้นะครับเอาไปย่างกับเด็กๆนะครับ อร่อยครับแบบนี้นะครับอ่อนนะครับสักครู่ครับ อาจจะไกลหน่อยนะครับมัดกล้องไว้กับต้นไม้นะครับไม่ได้เอาขาตั้งกล้องอะไรมาเลยนะครับ เดินมาแต่ตัวนะครับ โอ้ นี่คุ้มค่าที่ มุดมาเลยนะครับ ขอตัวอ่อนไปย่างกินกับเด็กๆก็แล้วกันนะครับ ไม่ว่ากันนะครับ กล้องมันต่ำไปไหม นี่นะครับ เห็นไหมเนี่ย นี่นะครับ พอได้ย่างกับเด็กๆอยู่นะครับ น้ำผึ้งแทบไม่มีนะครับแต่ก็มีเกสรนะครับ อย่าว่ากันครับพี่น้องครับ ลุยมาไกลครับ นี่ก็ไม่ได้นะครับ ใส่ถุงแล้วครับไปครับไปต่อนะครับเผื่อเจออีกนะครับ เดินมาถึงรถแล้วครับเกือบเป็นลม <gasps> น้ำนิดเดียวนะครับแต่มีเกสรนะครับ ก็ตรงอ่อนนะครับก็เท่านี้ก็ ไปย่างกินกับเด็กๆได้กับข้าวหนึ่งมื้อเลยนะครับ ลูกสาวลูกชายนะครับแฝด เดี๋ยวไปต่อนะครับ เพื่อจะเจออีกนะครับถ้าไม่เจออาจจะได้ดูรังเล็กๆรังนี้รังเดียวก็ได้นะครับวันนี้นะครับไปครับพี่น้องครับ บ่ายมากแล้วพี่น้องครับ ไปตามอีกสายหนึ่งไม่เจอนะครับ เดี๋ยวไว้พรุ่งนี้ค่อยมาดูนะครับ ผ่านมาทางนี้ก็เลย มาเยี่ยมผึ้งเรานะครับ ว่ายังจะเหลือไหมนะครับ นู่นนะครับ ยังอยู่ครับเห็นแต่ไกลเลยนะครับ คิดถึงก็เลยมาเยี่ยมนะครับ <laughs> ถึงวันแล้วอย่าหายนะ เริ่มหย่อนกว่าเดิมแล้วนะครับมีขู่ด้วยนะครับ คิดถึงก็เลยมาเยี่ยมอย่าว่ากันนะครับ <laughs> เดี๋ยวไปกลับบ้านนะครับ ใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยครับช่องหนุ่มบ้านโคกนะครับ หวังว่ารังนี้จะอยู่รอจนถึงวันที่เราครบกำหนดนะครับ ไปครับสวัสดีครับ